ถุงยี่สิบบาท นี่ออกไปทางอะไร
เฉาะแน่เลยคนนี้
เรา เจ็ดสิบ ตาลตะโนด
ไม่ผสม
แท้ๆเลยเนี่ยก็ดูเนี่ยนมนมหัวจุกอะนะ
นี่คือ
มันคืนตัวดีจังเลยเนี่ย
การเฉาะตาลนะครับ การเฉาะตาลนะครับผม
ทำน้ำกะทิดีจังเลย มันก็แค่นี้น้อย
มันก็คือกินเนี่ยหมอห้ามหมดเลย
จะไปกลัวทำไม ไปห้ามทำไมล่ะฉันต้องกินเลยฉันก็เป็น กินทุกวัน
ดู ดูตรงไหนล่ะครับผม
ดูตามรอยมัน
โลกมันจะแตกแล้ว
ตามรอยเหรอครับ?
กินกินก็ไปใหญ่อะไรอะทำอะไรทำไปเลย
จะมีรอย รอยลูก
อ๋อ ครับผม
สามลอน
น้ำจะท่วมโลกแล้วเนี่ย
เฉาะเลยนะครับ
ใช่น้ำนะ
อืม
สาม ทีใช่ไหม?
จะหมดทุกอย่าง
อืม เนี่ยมีติดบ้านนั่นแหละ
สามทีนี่รู้เรื่องเลยใช่ไหม?
อยากเลยหน่อยนึง
สามทีสามลอน
มันชื่นใจเลยนะ
สามรอนเลยเหรอครับ?
ยัง แต่ยังชอบอีถุงที่มันคืนตัว
ตาลเฉาะตาลเฉาะ
เพราะมันทำง่าย
โอ้ ตาลเฉาะนะครับ การเฉาะตาลนะครับ
แล้วผ่านตู้เย็นก็ซื้อทุเรียนติดไปด้วยเลย
แกะออกมานี่เห็นเลยนะครับผม
นี่ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เลยนะ
ใช่
เนี่ยหอมมากเลย
อร่อย
ฉันนะฉันชอบกินนะแต่ไม่มีเวลาทำ
ทำให้พอจะ สแกนให้
โอ้โฮ
ป้าสแกนเอา
ไม่พอแล้ว ฮะ
แจ๋วเลยครับ สวยเลยครับผม
แกทำไม
จะไปถ่าย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย?
อืมอันนี้
อีตรงเนี้ย
อันนี้เป็นตาลแตก
ตาลแตก
ตาลอ่อนตาลแตกก็ไปเชื่อมแต่เป็นตาลลอย
จะร้องไม่ต้องกลัว
อ๋อ
แก้ว
เหรอครับ
จริงๆกลัวนี่ยังต้องกลัวแต่
อันนี้จำหน่ายใช่ไหม?
ใช่ครับ
รับเขา
เราแปรรูปเป็นตาลลอยแก้วเป็นตาลเชื่อม
อ๋อ ครับผม
อย่างตอนเนี้ยไม่ต้องกลัวแข็งเลย
ตาลต้นเราเองเปล่าครับ?
นี่เลยไปซื้อที่อื่นแล้วก็มาบ่นที่นี่แข็งแข็ง
เช่าดง เช่าต้น
เช่าต้นใช่ไหมครับ?
แข็ง
เช่าต้นแล้วก็จ้างเขาขึ้นต้นละร้อย
จริงๆตา ว่าจะมาบ่นที่เนี่ย
แล้วก็มาเฉาะเองใส่ถุงเองแปรรูปเอง
อ๋อ อ๋อ
ไอ้น้ำตาลเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนะ
อันนี้แค่สามยี่สี่
เช่าเป็นรายปีเนาะ
ก็ปี
จริงเจ็ดสิบ
เป็นปี
ตอนนี้ฉันหมดทั้งหมดไม่คิด
อือฮึ
แต่เราไม่มีต้นก็ไปเช่าดงเขา
อะไรเลย
อ๋อได้เลยใช่ไหม?
เจ้าของเจ้าของนาเขาก็ ให้เช่าว่ากันปีเท่าไรผูกกันเป็นปี
อ๋อครับ
อะไรนะ
เหมาดงมี ห้าต้นสิบต้นเงี้ยก็เหมาไปปี
อ๋อ เหมาไปเลยเนาะโอเคครับผม
ก้อนอย่างเงี้ย สักสามถุงถึงจะพอหม้อ
ก็
แล้วก็ไปจ้างเขาขึ้น
ถุงเดียวเนี่ยไปการไปซื้อ
จ้างเขาขึ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ต้นละร้อย
ก็พอได้เนาะ
ต้นละร้อยแล้วก็มาขาย
ไป สามร้อย
อือฮึ
หม้อ
เนี่ยไอ้นี่เนี่ยสามร้อยสิบ
สามร้อยสิบ
โอเคครับผม
นี่หกสิบ สามร้อยเจ็ด
แล้วก็นำมา
โอ้ยลด
สิบ
ขายเนี่ยเนาะแม่ค้านี่ขาย
บ้างสิน่ะ สามอันห้าสิบไปเลย
อือหือฉันจ้างเขามั่ง กว่าจะได้ลูกตาลมาวางตรงนี้นะ
เนี่ยไง เนี่ยคนนี้รับจ้างเฉาะแล้วเนี่ย อันนี้ทำไมไม่เอาเธอมันไม่เอาหัวล่ะไว้ล่ะ
นี่
ก็เอาหัวที่อ่อนๆแก่ๆก็ทิ้งสิ
ตาลขาว
อ๋อ
เหรอครับครับผม
ฮะเอาที่กินได้อ่ะ
สามร้อยสิบจะเป็นสามร้อย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอให้ขายดี
อืม
ๆ นะ ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเลยครับโบราณว่า
ขายได้ก็ให้ต่อไม่ได้เอาไว้ จะเป็นฉันหมดรวยตายเลย
ฮะ
นี่